ครับผมก็ขอสวัสดี วันพ่อแห่งชาตินะครับผมก็ขอสวัสดีคุณพ่อ ทุกทุกท่านนะครับผมก็ขอให้คุณพ่อทุกท่าน มีสุขภาพ ร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงทุกๆท่านนะครับผม ก็มีชมให้ดู เป็นไม้ที่ตอใหญ่ๆนะครับผมอันนี้บอกตรงๆว่าเป็นไม้ที่เพี้ยนนะ เป็นไม้เพี้ยน นะครับผมอยู่ในกลุ่มอารานะ ในกลุ่มอาราเป็นไม้เพี้ยนแต่ว่าตอโขนใหญ่มากอันนี้ตัด แต่งบางส่วน อันต้นใหญ่มากนะครับผมอันนี้คือต้นที่หนึ่ง ไม้เพี้ยนนะต้นหนึ่ง อันนี้ต้นที่สองนะรากนี่โอเคสวยนะสวย แต่ว่าเป็นไม้เพี้ยนนะอันนี้มีกิ่งเมมสามกิ่งเลย ก็เหมาะที่จะไปเลี้ยงดูนะไปเลี้ยงเพื่อความสวยงามก็แล้วกันนะ เวลา ออกดอกมาเป็นแบบไหนก็ไม่ไม่รู้นะจะเป็นไม้ดอกชั้นเดียวนะเป็น อ่าในสายพันธุ์อารานะครับผมเป็นไม้เพี้ยนนะไม้เพี้ยนเป็นไม้ที่ฟอร์มเพี้ยนผิดฟอร์มผิดฟอร์มผิดฟอร์ม ไม้ผิดฟอร์มมาต้นใหญ่มากๆนะต้นใหญ่นะเนี่ย อันนี้ต้นที่หนึ่งอ๋อหนึ่งสองเนี่ยจะ ต้นละเท่าไหร่ ไปร้อยแปดสิบแล้วกันนะต้นร้อยแปดสิบใหญ่มากนะ ต้นร้อยแปดสิบเนี่ย ต้นร้อยแปดสิบบาทเองนะ มีสองต้น ส่วนต้นนี้ก็ไม้ผิดฟอร์มเช่นกัน ต้นนี้ร้อยเดียวนะ ตอนนี้หนึ่งร้อยเดี๋ยวใหญ่นะ อันนี้ร้อยยี่สิบบาทก็แล้วกันเนาะก็ค่ากล่องด้วยค่ากล่องด้วยอันนี้ร้อยยี่สิบบาทเนาะร้อยยี่สิบบาท ตัวนี้ก็ต้นละร้อยแปดสิบก็แล้วกันนะแต่ว่าใหญ่นะคุ้มคุ้มค่าเลยนะคุ้มค่าเงินมากมากนะเนี่ย ร้อยแปดสิบบาท ส่วนเนี่ยก็เป็นไม้ เทปนาเสียบกิ่งนะ อันนี้จะมีอยู่หนึ่งต้นสองต้น สามต้นสี่ต้น สี่ต้นนี้นะสำหรับวันพ่อไปต้นละสองร้อยแปดสิบบาท นะสี่ต้นต้นละสองร้อยแปดสิบบาทนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เช้านี้มาเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวจะได้ไปทุ่งนาไปทำงานที่ทุ่งนาก่อนวันนี้ เดี๋ยวตอนเย็น ถ้ายังไงได้เจอกันใหม่นะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมนะขอบคุณมาก อันนี้ไม่แพงมากนะร้อยแปดสิบบาทนี่เพราะว่าน่าเลี้ยงมากนะไม้โตๆ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับผมขอบคุณที่เข้ามาเยี่ยมชมครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ